สวัสดีค่ะ Toffee Mad Kitty ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาเปิดกล่องของหอมๆมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งจากแบรนด์ misstar by Davika นะคะ หลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นแบรนด์ของใคร แต่ใครที่ไม่รู้นี่เดาได้ไม่ยากเลย เพราะว่าดาวิกาเป็นใครไปไม่ได้นอกจากแบรนด์ของน้องใหม่ ดาวิกาคนสวยนั่นเองนะคะ แบรนด์ misstar เนี่ยไม่ได้เพิ่งมีนะ คือเขามีมานานมากแล้ว ใครที่ตาม ไอ จี ของสาวใหม่น่าจะรู้ดีนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นนะคะ น้องใหม่เป็นคนออกแบบเองด้วย นอกจากจะมีร้านกาแฟแล้วนะคะ misstar คาเฟ่แล้วก็เสื้อผ้ากระเป๋า หมวก อ่ะ ใบนี้ก็ใช่ นี่ ตามประสาคนชอบหมวกอะนะ อันนี้รุ่นดอทนะคะ น่ารักอะชอบตรงที่ทรงเขาแข็งอะเวลาพับเวลาอะไรมันจะไม่เยินนะคะแล้วปีกหมวกที่มันสั้นๆแบบนี้ มันไม่บังหน้าค่ะ ตรงนี้ก็คือโลโก้ของเขาคือผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นก็จะมีน้องดาว misstar อยู่นะคะ เป็น character ของแบรนด์นี้เลย ไปไกลถึงเรื่องหมวกแล้วไหนว่าจะมาเปิดกล่องของหอม โอเค กลับมาเข้าเรื่องต่อ ก็ทางแบรนด์นะคะเขาได้ส่งมาให้เราทดลองใช้ครบสีครบแบบครบกลิ่นเลยคือเยอะมาก ก็ไม่ใช่ว่ามาเปิดกล่องแล้วรู้พร้อมกันตอนนี้นะ จริงๆเราแกะมาทดลองใช้นานมากแล้วเป็นเดือนแล้วนะคะถือว่ามันคุณภาพโอเคเลยนะ ในราคาแบบน่ารักมาก มาดูเลยมีอะไรบ้าง ตัวนี้ตัวเด่นของเขาเลย น้ำหอมแห้งนะคะ ดูแพ็กเกจสิ น่ารักเนอะ เขามีถึงสิบกลิ่นสิบแบบนะคะ อาจจะถือได้ไม่หมดเดี๋ยวค่อยมาเมาท์มอยให้ฟัง แล้วก็นี่เลยแผ่นน้ำหอม เอาแขวนได้ในรถในตู้เสื้อผ้า หรือแขวนในห้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่เราเลย อันนี้ยิ่งถือไม่หมดใหญ่ <laughs> เขามีถึงยี่สิบหกแบบยี่สิบหกสี ไม่ใช่สิยี่สิบหกแบบยี่สิบหกกลิ่นนะคะ คือเยอะมากอะ่ะ เดี๋ยวมาเมาเรื่องน้ำหอมแห้งกันก่อน บางคนอาจจะเฮ้ยไม่รู้ว่าน้ำหอมแห้งอะไรวะ อะไรคือน้ำหอมแห้ง คืออย่างนี้ มันคือเป็นการนำหัวเชื้อของน้ำหอมนะคะ มาผสมในสสาร เอ่อ พูดยากไป ในสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นครีม บางแบรนด์จะเป็นขี้ผึ้ง บางแบรนด์อาจจะเป็นบาล์มอ่ะ ที่สามารถเอามาทาตัวได้โดยไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วให้กลิ่นหอมขึ้นมาสำหรับแบรนด์นี้ นี่ ให้ดูตลับอันฟรุ้งฟริ้งของเขานะคะ คือมันน่ารักอะ แล้วแต่ละแบบแต่ละกลิ่นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ คือใช้สะสมได้เลย ขนาดเขาอยู่ที่หกกรัมนะคะ เวลาเปิดก็นี่เลยเลื่อนง่ายๆแบบนี้ นี่แกะมาใช้นานมากแล้ว ยังไม่ได้พร่องไปไหนมากเลย คือใช้ได้นานมาก แล้วก็พกง่ายด้วยนะคะ ที่เราชอบนอกจากความฟรุ้งฟริ้งน่ารักน้ำหนักเบา คือส่วนประกอบเป็นออร์แกนิกมอยเจอไรเซอร์ทั้งหมดนะคะ จะมีวาสลีน มีน้ำหอม แล้วก็มี beeswax เป็นขี้ผึ้งสูตรเฉพาะรวมกับหัวน้ำหอมต่างประเทศ แล้วก็มีสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ด้วยทำให้เวลาลงผิวเราอ่ะ มันไม่เกิดอาการระคายเคืองหรือทำให้ผิวแห้งอ่ะ เพราะว่าเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วย นี่เลยคือเนื้อของเขานะคะ จะไม่มีสีนะ ไม่ว่าจะสูตรไหนนะคะ เพียงแต่ว่ากลิ่นอ่ะจะแตกต่างกันออกไป เวลาป้ายออกมาก็จะไม่เป็นก้อนนะคะ ไม่มีความแบบเฮ้ยเหนอะหนึบมันอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นนะ คือกลิ่นฟุ้งติดมือออกมาแล้วอะ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ก็ ลูบออกมาจากตลับนะคะแล้วก็ทาลงไปจุดชีพจรต่างๆของร่างกายนะคะเพราะมันจะทำให้น้ำหอมเนี่ยติดทนแล้วก็กระจายกลิ่นได้มากขึ้นนะ ง่ายๆก็อ่ะอย่างข้อมือโอเคมีชีพจรอยู่นะ <laughs> ก็ป้ายอ่ะป้ายไปแล้วเมื่อกี้ป้ายแล้วก็ทาเลยค่ะง่ายๆแค่นี้ แล้วก็ตามข้อพับนะคะแล้วก็คอนะคะหลังใบหูจะใต้ซอกแขนก็ได้หรือว่าตรงสะดือตรงลำตัวก็ตามนี้ได้หมดเลยนะคะแล้วว่าทุกคนเข้าใจแหละคงไม่ทาให้ดูทุกที่เนาะเดี๋ยวจิแตกตื่นกัน <laughs> บางคนจะสงสัยว่าเฮ้ยกลิ่นมันจะเป็นยังไงมันจะหอมไหมติดทนไหมฉุนไหมคือจะบอกว่าน้ำหอมแห้งแบบนี้นะคะกลิ่นเขาจะนวลนวลนวลนัว คือแบบกลิ่นมันจะไม่แหลมไม่ฉุนนะคะก็จะเหมาะกับสาวๆที่ไม่ชอบกลิ่นฉุนๆแรงๆของน้ำหอมมันอยู่ทนไหมมันก็อยู่ได้ครึ่งค่อนวันเหมือนกันนะยิ่งถ้าเราไม่ได้ไปทำกิจกรรมอะไรที่มันแบบโอ้ยเหงื่อออกหรือว่าโดนน้ำอะไรเงี้ยนะคะอยู่ได้อยู่ได้เหมือนกันแล้วเวลาที่เติมซ้ำลงไปมันไม่ได้ทำให้กลิ่นมันเพี้ยนนะคะคือเหมือนเป็นการยืดระยะเวลาความหอมไม่ได้ทำให้กลิ่นมันฉุนมากขึ้นหรือว่าผสมผสกับเหงื่อบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้สำหรับตัวเราเองนะมาถึงกลิ่นกันบ้างจริงๆมันก็หอมทุกกลิ่นนะนะแต่ว่าเรื่องกลิ่นเนี่ยมันก็แล้วแต่ ว่าแต่ละคนจะถูกจริตกับกลิ่นแบบไหนนะคะอย่างใครที่ชอบแบบกลิ่นผลไม้อะไรเงี้ย กลิ่นเมลอนเนี่ยแบบอืมเมลอนเมลอนคือหวานหวานเมลอนมากถ้าเกิดใครชอบแบบขนมเหมือนกินขนมแล้วแบบหกใส่ตัวกลิ่นเนี้ย work bubble gum กลิ่นมันจะน่ากินมากเลยอะใครที่ชอบความสดชื่นอะนะกลิ่นนี้เลยค่ะ กลิ่น fresh จริงๆตามชื่อเขาอะมันก็บอกอยู่แล้วนะว่ากลิ่นมันจะออกมาในสไตล์ไหนนะคะอย่างอันเนี้ยอะ happy สดชื่นแน่นอน sweet dream อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นกลิ่นเบาๆนะคะเดี๋ยวหยิบสี่กลิ่นที่ปลื้มมาให้ดูแล้วกันกลิ่นเนี้ยชอบสุด ชื่อกลิ่นว่า kiss kiss กลิ่นเขาจะออกแบบสดชื่นหวานๆคือไม่ได้หวานแบบหญิงสาวอะไรขนาดนั้นเกินเกินไปค่ะมันมันดูสดชื่นดีแล้วก็ Favorite อันนี้ก็หอมสีม่วงนะคะหอมแบบแมนๆหน่อยอะค่ะคือเป็นผู้หญิงแมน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 คุยกัน crush อะไรแบบนี้กลิ่น Sunshine กลิ่นแรงกว่าสองกลิ่นที่หยิบมาให้ดูเมื่อกี้นะคะแต่ก็ยังหอมนัวๆอยู่ดีสีชมพูวันนี้กลิ่น misstar ค่ะก็เป็นกลิ่นที่เป็น character ของแบรนด์เลยนะคะอันนี้หวานมาก อ่ะมาดูแผ่นน้ำหอมกันบ้างนะคะอันนี้ไปหยิบในตู้มา <laughs> คือแกะแขวนไปแล้วประมาณสักยี่สิบวันได้อะค่ะแต่กลิ่นก็ยังมีอยู่นะ กลิ่นยังหอมอยู่เลยอะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่ละแพ็กเกจแต่ละอันก็จะแตกต่างกันไปด้านนี้คือกลิ่นดอกซากุระ กลิ่นที่ชอบมาก นี่ดูข้างหน้าชัดๆเห็นปะนางใส่กิโมโนจ้า <laughs> น่ารักอ่ะ อันนี้เป็นเอ่อกลิ่น powdery มั้งถ้าจำไม่ผิดใช่ มันจะเป็นกลิ่นออกแป้งๆอะค่ะ แป้งหอมๆ โอเคสำหรับกลิ่นของ misstar Fresh Air Fresher เนี่ยนะคะ ดูดูแล้วเนี่ยด้วยด้วยการแบ่งแยกจากเราเองนะ เขาจะแบ่งเป็นกลิ่นผลไม้ดอกไม้ กลิ่นขนมแล้วก็อีกอันนึงคือเหมือนมันไม่สามารถจะแบ่งประเภทกลุ่มได้นะคะ
อ่ะมาดูผลไม้ก่อน หอมทุกกลิ่นนะคะ แล้วกลิ่นชัดผลไม้ทุกอันเลยอะไปกันแบบเร็วๆนะ
มี grape มีองุ่นนะแพรสีเขียว มีสตรอเบอรี่อันนี้หอมมาก orange แล้วก็แอปเปิลแอปเปิลนี่ก็หอมอ่ะ peach mango นะคะ แล้วก็ lemon blackcurrant นึกถึงสุกัสเลยอะแล้วก็ watermelon นะคะแตงโม
อ่ะมาดูดอกไม้กันบ้างนะคะ
ก็มี rose ดอกกุหลาบนะจ๊ะ มี jasmine margaret margaret นี่กลิ่นออกแบบแนวผู้ดีอังกฤษอะไรเงี้ยลาเวนเดอร์นะคะนี่ก็ชัดมาก plum blossom กลิ่นที่เราชอบที่สุดก็คือซากุระ
ต่อมากลิ่นขนมบ้าง
โอ้โหวานิลานี่ยอมใจมาก คือกลิ่นวานิลามาก plum candy นะคะ แล้วก็ cotton candy bubble gum มาอีกแล้ว ของขนมหอมแบบอบอวลมากทุกอันเลย
กลิ่นที่ไม่สามารถไปแยกพวกของเขาได้นะ
Powdery อันนี้บอกไปแล้ว อันนี้เป็นกลิ่นแป้งๆอะเนาะ อันนี้ก็แกะไปแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้ไปห้อยในรถ กลิ่น misstar จะออกแนวสดชื่นสดชื่น คือไม่ได้หวานมากนะ มันกลิ่นมันจะ fresh fresh perfume sweetheart อันนี้แนวหวานๆนะคะ black ice เนี่ย ลึกลับมาก บอกไม่ถูกกลิ่นมันแบบ จะกลิ่นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ก็หอมนะ กลิ่นนี้กลิ่น new car ค่ะ เหมาะมากกับการเอาไปไว้ในรถ เออ รถใครแบบว่าซกมกซกมกกลิ่นแบบแรงๆอ่ะ ควรเอาไปยัดมาก กลิ่น ocean ก็แน่นอนสดใสสว่างวาบนะคะ
สำหรับระยะเวลาความหอม ถ้าให้เราเปรียบเทียบอย่างเช่น อันนี้เราใช้แขวนในตู้ใช่ไหม เหมือนกลิ่นมันยังคงอยู่เยอะมากค่ะ ส่วนอันนี้เราไปแขวนในรถใช่ไหมมันอาจจะมีการโดนแสงแดด กลิ่นมันจางมากกว่าตัวเนี้ยที่อยู่ในตู้ที่อยู่ในที่ทึบอะค่ะ ก็นั่นแหละแล้วว่าขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราไปแขวนไว้นะคะ แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ยี่สิบ วันมีแน่ๆ โอเคหมดแล้วแหละสำหรับของหอมๆวันนี้ที่มาเปิดให้ดูกัน เราแนะนำว่าถ้าใครสนใจให้ไปลองกลิ่นด้วยตัวเองน่าจะ work กว่า อันนี้ก็ถือเป็น guideline ให้เฉยๆเนาะสำหรับราคาเจ้าตลับแบบนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเองอะ ถูกมาก แล้วก็เจ้าแผ่นหอมแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท มีที่ Eve and Boy ทุกสาขาค่ะ แล้วก็ที่พารากอนก็มีนะคะมิสตาคาเฟ่ของสาวใหม่ หรือสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะใน ไอ จี หรือว่า ไลน์ misstar by davika นะคะ ลองเข้าไปดูรายละเอียดก่อนก็ได้นะ ก็มาเปิดให้ดูกันเพลินๆนะคะ ใครเป็นแฟนคลับน้องใหม่ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ คือราคาน่ารักมาก แต่ของเราตัดความเป็นดารา ตัดความเป็นไอดอลของใครหลายๆคนออกนะ เราถือว่าผลิตภัณฑ์ทำออกมาได้ดีในราคาที่สมเหตุสมผลเลยแหละ อืม โอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
และยังเป็นคนไม่ค่อยน่าสนใจ